โอเคครับผมต้องสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบว่าพาเพื่อนไปทัวร์เมือง เดี๋ยวการทัวร์เมืองของผมจะเป็นยังไงลองไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวกูพาไปชมเมืองมึงอยากไปดูงานที่แบบได้เงินแบบเงินดีกันหนึ่งไหม แต่มึงต้องใช้ทักษะหน่อยเว้ย
อ่ะงานอะไรเพื่อน ไอ้สัตว์อย่าบอกนะว่ากูต้องกลับมาอยู่ในสายสายงานส่งปูนอีกแล้ว
ไม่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 อันนี้คือมันต้องใช้ว่าแบบความอดทนแล้วก็ ความชินอ่ะไม่ใช่ความชิน
อ๋อ งานอะไรวะ
ใช่เป็นงานสบายๆอะไรเงี้ยคิดว่ามึง
กูเห็นขึ้นมาตรงนี้กูจำได้ไอ้สัตว์
อะไรจำอะไรได้
ไอ้เลอร์ไอ้สัตว์ข้างบนเนี่ยกูดูในจุดใบจุดคำใบ้มันคือจุกปูน
ไม่ใช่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 มันเป็นงานมันเป็นงาน
อืม งานอีกแล้วเหรอ
มันเป็นงานงานสบายงานสบายได้เงินดี
อืมสบายเลยงานเนี่ยไอ้สัตว์กูจบไปได้ปะ
ไปไป ไปดีไปดีลงไปดี
เป็นเพื่อนกับมาแน่แน่นอน
งานขาวมันเป็นงานสบาย
ขาวแน่เดี๋ยวมึงก็ดูเสียงหวอนะจกนานด้วย
มันเป็นงานขาวงานสบายเห็นไหม ถ้าเกิด
นั่นไงมาแล้ว
เอ้ยเป็นงานขาวอย่าเชื่อกู
รอกูด้วยอย่าทิ้งกู
เอ้ยเป็นงานขาวมึงเชื่อกูเดี๋ยวจะมีคนมารับพามึงไปส่งแล้วก็ไปส่งที่ตรงนั้นนะ
อืมเพื่อน
ขึ้นมาไวจังวะ
ไปจริง
มันเป็นงานขาวเป็นงานขาวเดี๋ยวไปส่งที่ตึกก่อสร้างไง
งานขาว แต่ยากเต็มเลยงานขาว
ญาติเต็มไหนก่อนเออเป็นงานขาวเชื่อกู งานสบายสบายงานเนี้ย
สบายจ้าเจโด เลยอย่างเอาเฮ้ยเลยตามมาไม่ได้ เจ๋งจริงเพื่อนมึงเจ๋งเพื่อน มึงโคตรเฟี้ยว
กูกะจะขึ้นข้างบนกูกะจะขึ้นข้างบนนี่เหี้ย พลาดเทคนิคนิดหน่อยแต่ก็รอดว่ะ
มึงเฟี้ยวจัดเพื่อน มึงแม่งถูกเซิร์ฟจริงๆเนี่ย นี่คือเรารอดแล้วใช่ปะไม่เป็นมอง
เหี้ยอะไร ไม่รู้ต้องรอดู ต้องรอลุ้นว่ามันจะตามทันหรือเปล่าในนี้แล้วกูหาทางออกไม่เจอนี่แหละประเด็น
เนี่ยไปแคมป์นึงต่อเลยเหรอ ไม่เก็บก่อนเหรอไม่เก็บก่อนเหรอโดนหนักนะมีหลายถุงนะ
นี่ เก็บอะไรไม่ก็ต้องมาส่งไหมนี่นี่ขึ้นมาตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมา ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน กูล็อกรถไว้ก่อนเนี่ย
กูขึ้นบันไดช้ากูขึ้นบันไดช้า
เออขึ้น ขึ้นบันไดขึ้นบันได
กูขึ้นบันไดช้าภาพกูแหลกภาพกูแหลกมากเวลาขึ้นบันไดอะ
เออ เออขึ้นได้ขึ้นได้อยู่ ขึ้นมาขึ้นมา
ทำไมเซิร์ฟยี่นี่ไม่แหลกเลยวะ
เออ ปกติ เอางี้มึงมีเงินติดเท่าไหร่ก่อน
ห้าพันกว่าบาท
ไม่เป็นไรซื้อกระชาเอา ไม่เห็นมึงเห็นกระชาไหมไม่เห็นกระชาไหมสุ่มดวงเนี้ยไม่โดนโทษหรอก
ใช่ได้จากการชา สัตว์เห็นมันไปสุ่มดวงด้วยลอกวะมาไวจังวะ
อย่าไปกลัวดิ มึงกลัวมึงจะรอดไหมล่ะ คนเราอะอยู่อยากอยากกลัวเว้ยอยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งมันแค่มาหยอกเว้ยกูโทรแล้วกูโทรคุยแล้วมันแค่มาหยอก
ใจตรงนี้ โถยแล้วโถยแล้วนะ
เออมันแค่มาหยอกมึง เดี๋ยวกูไปรอข้างล่างนะ
เฮ้ยลองก่อนดีเฮีย
ไปเร็ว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  ค่อยๆลงนะค่อยๆลงนะมึงอย่ามึงอย่าวิ่งนะค่อยๆเดินลง
เออ
เดี๋ยวมันจะตกเดี๋ยวมันจะตก ค่อยๆเดินลงแล้วก็ลูดลงอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นขึ้นขึ้น ไม่ต้องกลัวมึงอย่ากลัวเว้ยทำอะไรอย่ากลัว
เฮ้ยตามมาได้ป่ะตามมาได้ป่ะตามมาได้
ตามมาได้
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยเหี้ย
โชคดีครับอ๋อยังเหลือหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่ง
โอ้ยตำรวจใจเย็นดิ
อุ้ยแตกเหรอ
โอ้ย หืม
เฮ้ยเฮ้ย
กูว่ากูว่าวันนี้อาจจะโดนแน่เออเชื่อใจกูแล้วมึงจะโดนเอ้ยมึงจะรอด
บักเลิก บักเลิก ไอ้เชี่ย มึงยางเหรอวะ
เออยางไง
ก็เกิดมัน แตกไปสองแล้วกูเห็นเนี่ย
โอ้ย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 ใจเย็นตำรวจ
ยันที่สามเนี่ยแตก
ใจเย็นคุณตำรวจใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราคุยกันได้คุณตำรวจใจเย็นคุยกันได้
ครับ
ใจเย็นสิ
ในอาวุธตำรวจครับ
ขอกลับรถก่อนแป๊บนึง ขอกลับรถก่อนใจเย็น เออกูจะไปทางไหนดีวะ
อือหือ
แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
ไม่พักเลยเว้ย
แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย โชคดีเอแบ็ค โชคดีไอ้แบ็ค โชคดีไอ้แบ็ค กูไม่อยู่ไม่อยู่แล้วไอ้แบ็คเอ้ยโชคดีไอ้หนุ่ม ไม่อยู่ไม่อยู่จริงๆอ่ะเคยอยู่ก็อยู่กูไปละโชคดี อยู่ก็อยู่กูไปละ ไกลกูกูไปไกลกูกูไป เฮ้ย คุณตำรวจครับปล่อยผมไปได้ไหมอ่ะเออนะ
โอเค
ไม่ดีก็ไม่ติดคุกไม่ปรับบินนะครับก็คือลอย
ใช่ครับเอากาชาไหม
อ่านั้นผมขอขอกาชาดี
เอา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 
กว่า
Hey, wake up.
สองพันครับ
ได้ครับประชานะ
เฮ้ยผมไม่โดนอยู่แล้วคุณตำรวจ
สองพันครับ
เอางี้ป่ะได้ผมป่ะถ้าเกิดผมโดนไม่ติดคุกอ่ะคุณตำรวจห้ามปรับบิน
กาชาที่ต้องจ่าย
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่
ผมเอาป่ะ
ได้สอง
เอาป่ะ
เอาไม่เอาไม่เอาสอง
ได้สองอันเหรอครับ
แต่ถ้าเกิดผมโดนโทษคูณสองผม
พันครับ
นะครับสองพันลูกละสองพัน
ให้คูณสิบไปเลยเอาป่ะ
ไม่เอาครับ
ต้องจ่ายไงครับ
โอ้ไม่ใจเลยอ่ะ
ก็กิฟตังค์ให้เลยครับ
User disconnected from your
ขอกีตัง
สองพัน
channel.
ให้เลยครับ
ครับผม
เท่าไหร่อ่ะสองพันเนาะ
ใช่ครับ
ผมไม่โดนติดคุกอยู่แล้วคุณตำรวจเชื่อผมดิ นู่นเพื่อนผมอะมันโดน เพราะยังไงผมก็รอดจริงถ้าผมโดนคูณสองให้คูณสิบเลยด้วยซ้ำเลย
เสร็จแล้วครับพี่
ไม่ไงไม่โดนปรับบิน
อันนี้ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่
ถือว่าจำคุกนะครับ
บอกแล้ว อ่ะฮะ
ขออนุญาตคนตัว
ไม่ต้องค้นหรอกจริงไม่มีอะไร
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปสองคนเลยได้ปะทำแบบเคสเดียวไปเลย
บอกแล้ว
สองเคส
คุณตำรวจครับผมไม่ถึงอ่ะ
มันเป็นงานขาวบอกแล้วมันเป็นงานขาว
อะไรนะครับ ผมครับ
ครับได้ครับ
บอกแล้วมันเป็นงานขาว
เปิดแล้วครับเปิดเลย
นี่หน่อยครับ
ข่าวไปเฮียนะเพื่อน
คูณสองคูณสองไอ้เหี้ยโดนแน่มึงโดนแน่คูณสองไม่ต้องกลัว
มีปูนสองอันนะครับ
โดน เฮ้ยผมผมไม่มี
ก็เท่าเดิมนะครับขออนุญาตค้นตัว
โดนสามสิบนาทีนะครับชาเชียวไหม
ใช้ดิใช้ใช้ใช้
ใช้เท่าไหร่
โอ้โหเจ๊เจ๊เท่าเท่าเดิม
ใช้อันเจลสามสิบนาทีอะ
คูณสองนะครับ ผู้เล่นใหม่เนาะ
โอเคครับเหลือสิบนะ
ผู้สองเลยครับผู้ผู้เล่นใหม่
อันเจล อันอันเจลไหมครับ
ฮะ ใช้ดิใช้ใช้ได้
อ่าฮัลโหลครับคุณคุณตำรวจครับ
ขออนุญาตเจลนะครับ
ครับ
ผู้เล่นใหม่โดนคูณ
สิบนาทีนะ
เดี๋ยวคุณตำรวจแป๊บนึงผมใช้อันเจล
สองเหรอครับ
อาปูนปูนสองครับปูนสอง
ให้เพื่อนผมได้ไหมอ่ะ
อ๋อนึกว่าผู้เล่นใหม่โดนคูณสอง
ได้ครับ
ไม่มี
อ่า
เอาอันเจล
ลดลดโทษอะไรอ่ะ
อันเจลไหมครับถ้าอันเจลเหลือสิบนาทีครับ
สามสิบเออเอาเอาอันเจลหกสิบนาทีให้มันนะ
อันเจลเหลือสิบนาทีครับ
เพราะมันมีเหรอ
ครับ อันเจลไหมครับ
อ่าได้ครับได้ครับ
ครับ แล้วใส่บิล
เขามีหรือเปล่า
น่าจะมีครับน่าจะมีงั้นเดี๋ยวผมไปรอในคุกเลยก็ได้ครับ
นู่น โอเคครับ
ผมบอกแล้วเป็นงานข่าวไอ้เหี้ย บอกแล้วงานข่าว อ่ากูบอกแล้วเว้ยมันเป็นงานข่าวเว้ยเนี่ยแล้วกูพามึงมาทัวร์ต่อในคุก
ข่าวมาก ใช่มึงแม่งสุดยอดมากเพื่อน
อ๋อแล้วกูจะพามึงเข้าคุกมาทัวร์ได้ไงล่ะเออก็ต้อง
มึงมึงมึงมีมึงมี painkiller ให้กูให้กูคิวได้ไหมถ้ากูจะล่วงแล้ว
เอางี้มึงเอาบัตรบอโซนไป
อะไรนะ
อันนี้มึงกดใช้บัตรบอโซน
คืออะไรอ่ะเพื่อน
เออมึงกดใช้บัตรบอโซนไป ใช้ยังใช้ยัง
กูก็มี Warzone ดิเพื่อน
เออมึงใช้ยัง
แกกดให้กูกดเลยเหรอ
เออกดเลยใช่ไหม อ้าวไอ้เหี้ยตายดีเลยด้วยไอ้เหี้ย โอเคครับคลิปก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะพามันทัวร์ทัวร์นรกจริงๆ